AECNews for Intelligence.
ติดตามรับฟังรู้ทันข่าวกับ AECNews กับดิฉันณติพร ทองอินทราชค่ะ ช่วงนี้มาติดตามรับฟังประเด็นข่าวสารในวันนี้กันค่ะ กปปส.เริ่มเดินขบวนต่อช่วงบ่ายแล้ว ผู้สื่อข่าวรายงานว่าวันนี้เมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที คณะกรรมการประชาชนเพื่อการเปลี่ยนแปลงประเทศไทย ให้เป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข หรือกปปส.นำโดยนายสุเทพเทือกสุบรรณ พร้อมแกนนำได้นำมวลชนออกจากเวทีอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ถนนราชดำเนิน ผ่านแยกนางเลิ้ง มุ่งหน้าไปทางแยกอุรุพงษ์เข้าถนนเพชรบุรีเพื่อไปสี่แยกอโศก ซึ่งตลอดเส้นทางมีประชาชนออกมาโบกธง มอบดอกไม้และเป่านกหวีดให้กำลังใจ สำหรับการจราจรตลอดการเดินทาง เปิดให้ใช้เพียงหนึ่งช่องทางขาเข้าเท่านั้น นายสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปส.กล่าวว่า วันนี้มีประชาชนออกมาต้อนรับจำนวนมาก เชื่อว่าวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้ จะมีประชาชนออกมาร่วมชุมนุมเป็นจำนวนมากอย่างแน่นอน และเชื่อว่ารัฐบาลอยู่ไม่ได้แล้ว จากนั้นนายสุเทพและคณะกรรมการ เริ่มนั่งรับประทานอาหารกลางวันกลางสี่แยกอโศกมนตรี โดยรับประทานข้าวเหนียวกับหมูทอด ในท่าขัดสมาธิบนถนน ไม่มีโต๊ะหรือเก้าอี้แต่อย่างใด สำหรับกรรมการกปปส.ที่นั่งรายล้อม อาทิ นายเอกนัฏพร้อมพันธ์ โฆษกกปปส.นายถาวรเสนเนียม นายวิทยาแก้วพระใด ล่าสุดเมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบห้านาที นายสุเทพเทือกสุบรรณและคณะกรรมการ พร้อมด้วยมวลมหาประชาชน เริ่มเดินขบวนต่อไปยังนานา เพลินจิต ชิดลม สยาม สนามกีฬา เจริญผล อุรุพงษ์ ยมราช หลานหลวง และกลับสู่เวทีราชดำเนินในที่สุดมากันที่ข่าวต่อไปค่ะ คปท.เคลื่อนถึงหน้าสถานทูตสหรัฐปักธงชาติไทย ผู้สื่อข่าวรายงานว่าวันนี้ที่สถานเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกา ประจำกรุงเทพมหานคร เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสิบแปดนาที เครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทย นำโดยนายนิติธรล้ำเหลือที่ปรึกษา และนายอุทัยยอดมณี ผู้ประสานงานได้เดินทางมาร่วมชุมนุมที่บริเวณด้านหน้า เพื่อชี้แจงข้อเรียกร้องการปฏิรูปให้แก่ทางประเทศสหรัฐอเมริกา ทางนี้ขบวนของคปท.เป็นขบวนล่าสุดของกปปส.ที่เดินจากแยกนางเลิ้งไปยังแยกอโศก ก่อนที่คปท.จะแยกมาชุมนุมบริเวณดังกล่าวในเวลาต่อมาอย่างไรก็ตามได้มีตำรวจจำนวนหนึ่งยืนกั้นมวลชนอยู่บริเวณทางเข้าสถานทูตด้วย ต่อมาเวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบห้านาทีได้มีตำรวจระดับบังคับบัญชาสังเกตการปีนรั้วเหล็กออกมาพูดคุยกับนายนิติธร ก่อนที่นายนิติธรจะให้ผู้ชุมนุมตั้งเสาธงหน้าสถานทูต โดยให้นักศึกษาชายและหญิงเชิญธงชาติไทยขึ้นสู่ยอดเสา พร้อมระบุมาเพื่อประกาศว่าที่นี่ประเทศไทย ก่อนอ่านแถลงการเป็นภาษาอังกฤษ เพื่อยืนยันว่าประเทศไทยจำเป็นต้องมีการปฏิรูปก่อนการเลือกตั้ง มากันที่ทางด้านกกต.แนะฝ่ายการเมืองหารือเลื่อนวันเลือกตั้ง นายสุภชัยสมเจริญ ประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.
นายสมชัยศรีสุทธิยากร กกต.ด้านกิจการบริหารงานเลือกตั้ง นายธีรวัฒน์ธีรโรจน์วิทย์ กกต.ด้านกิจการพรรคการเมืองและการออกเสียงประชามติ นายประวิตรรัตนเพียร กกต.ด้านการมีส่วนร่วม และนายบุญส่งน้อยโสพล กกต.ด้านสืบสวนสอบสวนและวินิจฉัย ร่วมกันแถลงถึงท่าทีการทำหน้าที่จัดการเลือกตั้ง และข้อเสนอแนะของกกต.นายสมชัยศรีสุทธิยากร หนึ่งในกรรมการกกต.กล่าวว่า คณะกรรมการการเลือกตั้ง พร้อมจัดการเลือกตั้งในวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตามกำหนด แต่เสนอแนะให้ฝ่ายการเมืองไปหารือกันเอง หากจะเลื่อนการเลือกตั้งออกไป เนื่องจากห่วงว่าการเลือกตั้งในวันดังกล่าวอาจเกิดความไม่สงบเรียบร้อย จึงสะท้อนต่อทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ทั้งรัฐบาลหรือฝ่ายชุมนุมหารือกัน จะหาทางออกให้ประเทศไทยอย่างไร เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ฝ่ายการเมืองต้องคุยกันว่าจะเลื่อนหรือไม่เลื่อน ไม่ใช่หน้าที่ของกกต.ด้านนายสุภชัยสมเจริญประธานกกต.กล่าวว่ากกต.ไม่สามารถเลื่อนวันเลือกตั้งออกไปได้ โดยมีอำนาจเพียงจัดการเลือกตั้งให้เป็นไปโดยสุจริตตามกฎหมาย มีรายงานแจ้งว่าพรุ่งนี้เวลา สิบนาฬิกากกต.เตรียมที่จะชี้แจงระเบียบการนำเสนอข่าวของสื่อมวลชนในช่วงการจัดการเลือกตั้งที่ห้องประชุม สองศูนย์สาม สำนักงานกกต.ศูนย์ราชการด้วยปิดท้ายกันที่ข่าวการเมืองฉุดดัชนีเชื่อมั่นอุตสาหกรรม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ลดต่ำสุดในรอบ สอง ปี นายพยุงศักดิ์ชาติสุทธิผล ประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือสอท เปิดเผยผลการสำรวจความเชื่อมั่นของภาคอุตสาหกรรมไทย ในเดือนพฤศจิกายนพบว่า ค่าดัชนีความเชื่อมั่นในเดือนพฤศจิกายนอยู่ที่ระดับ เก้าสิบจุดสาม ลดลงจากระดับ เก้าสิบสองจุดแปด ในเดือนตุลาคม ซึ่งเป็นการปรับลดลงต่ำสุดในรอบ ยี่สิบสี่ เดือน นับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยค่าดัชนีที่ลดลงเกิดจากองค์ประกอบยอดคำสั่งซื้อโดยรวม ยอดขายโดยรวม ปริมาณการผลิต และผลประกอบการ ทั้งนี้จากการสำรวจพบว่าค่าดัชนีความเชื่อมั่นในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่มีการปรับตัวลดลงจากเดือนก่อนหน้า เกิดจากผู้ประกอบการมีความกังวลต่อสถานการณ์ความขัดแย้งทางการเมือง ที่มีแนวโน้มจะยืดเยื้อ ส่งผลกระทบต่อภาพรวมของเศรษฐกิจอย่างชัดเจน ทำให้กำลังซื้อโดยรวมของประเทศอ่อนแอลง เห็นได้จากดัชนียอดคำสั่งซื้อ และยอดขายโดยรวมที่ปรับตัวลดลง ดังนั้นผู้ประกอบการจึงต้องการให้ทุกฝ่ายร่วมมือกันแก้ปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองให้ยุติโดยเร็ว นอกจากนี้ยังพบว่าผู้ประกอบการโดยเฉพาะผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ยังประสบปัญหาขาดสภาพคล่อง ทำให้การขยายการลงทุนในกิจการต้องชะลอออกไปด้วย สำหรับข้อเสนอแนะของผู้ประกอบการที่มีต่อภาครัฐในเดือนพฤศจิกายนนี้คือ ต้องการให้ภาครัฐมีนโยบายส่งเสริมสถาบันการเงินของรัฐในการปล่อยเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำ เพื่อช่วยเสริมสภาพคล่องแก่ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เพื่อยกระดับมาตรฐานการผลิตของผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี สู่ระดับสากล เพื่อเพิ่มขีดความสามารถทางการแข่งขัน รวมถึงการรักษาเสถียรภาพค่าเงินบาทไม่ให้ผันผวนมาก ผนวกกับเร่งแก้ไขปัญหาความขัดแย้งทางการเมือง และแก้ไขปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันอย่างจริงจังและต่อเนื่อง ติดตามรับฟังรู้ทันข่าวกับ AECNEWS ได้ใหม่ค่ะ
A C News for Intelligence.